ครับณวัดบ้านจานศรีสะเกษนะครับนะวันนี้ Kampeenews มาที่นี่นะครับนะใน วันที่ 9 มีนาคม 2568 นะครับ131 ปีนะชาตการหลวงปู่หมุนนะครับ ตรงนี้ท้าวเวสสุวรรณแล้วก็ช้างนะครับ วัดบ้านจานกันทราลมนะครับ นะคนก็จะมาบันทึกภาพ ตรงนี้นะครับ อันนี้ช้างพญาปฐมภูเงินนะครับ ก็มาขอพรท้าวเวสสุวรรณ วัดบ้านจานตำบลจานอำเภอกันทราลมจังหวัดศรีสะเกษนะครับ จุดที่มีคนมากราบไหว้ขอพรกันมากก็คือรูปเหมือนยืนของหลวงปู่หมุนนะครับ ด้านหน้า วิหาร เจดีย์ที่บรรจุสรีระของหลวงปู่หมุนนะครับตรงนี้ฮะ แล้วก็มีประวัติหลวงปู่หมุนนะครับก็มาก็สามารถจะมาอ่านประวัติหลวงปู่หมุนได้ที่นี่นะครับ นะจุดนี้ก็จะมีคนมานะกราบไหว้ขอพรนะครับก็จุดธูป9ดอกนะครับ จุดธูป9ดอกแล้วก็มาไหว้ตรงนี้นะครับนะก็เขามี นะมีคาถาไว้ให้นะครับคาถาบูชาหลวงปู่หมุนทิตาสีโลนะครับ คาถาก็ต้องตั้งนะโม3จบแล้วกล่าวคำว่านะโมพุทธายะยะจงได้จงมีพุทธปฏิเสวาโส ปฏิเสวามิหลวงปู่หมุนทิตาสีโลมหาลาโภปูเชมินะครับนี่ฮะ ตรงนี้เป็น นะ เจดีย์ที่บรรจุสรีระหลวงปู่หมุนทิตาสีโลวัดบ้านจานตำบลจานอำเภอกันทราลมจังหวัดศรีสะเกษนะครับนะคนก็จะขึ้นไปด้านบนนะครับ นะก็ เนี่ยฮะก็ทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับ แล้วเขาก็จะขึ้นไปด้านบนนะครับเพราะว่าสรีระสังขาร นะอยู่ด้านบนนะครับนะอยู่ด้านบน นะนี่ฮะ นะเขาก็จะไปขึ้นไปด้านบนกันเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปด้านบนนะครับ นะขึ้นไปด้านบนนะครับนะด้านบนนะคนก็เริ่มเยอะขึ้นนะครับ นะก็จะมีสรีระสังขารท่านอยู่ข้างบนนะครับ นะฮะเนี่ยฮะ เขาจะเอาดอกไม้ขึ้นมานะครับแต่ว่า นะธูปต้องจุดข้างล่างนะครับนะด้านบนนี้ก็มาขอพรสรีระสังขารของท่านนะครับ นะก็มีรูปเหมือนของท่านอยู่นะครับแล้วก็มีภาพนะครับภาพหลวงปู่หมุนนะ มีรูปเหมือนของท่าน นะครับเนี่ย ก็มีคนมากราบไหว้ขอพรด้านบน นะหลวงปู่หมุนทิตะสีโลฮะ วัดบ้านจาน131 ปี นะก็ ชาตการนะครับ22 ปีแห่งการละสังขารของท่านนะครับ นี่ฮะก็จะมากันเรื่อยๆนะครับ นะอาณาบริเวณของวัดบ้านจานนะครับ วัดบ้านจานพื้นที่ดูแล้วไม่ ใหญ่สักเท่าไหร่นะครับ นะมีจุดบูชาวัตถุมงคลนะฮะ วัดบ้านจาน ศรีสะเกษนะครับ นะพาท่านมา ชมนะครับนะวัดบ้านจาน ศรีสะเกษนะครับนี่ฮะ นี่อาณาบริเวณด้านหลังนะครับนะ พาเที่ยวชม บริเวณวัดก่อนนะครับ ที่นี่ก็มีคนทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับ นะมาดูด้านนี้นะครับ ก็มีนะคนมาทำบุญกันเยอะนะครับ นะหลวงปู่หมุนทิตตสีโลนะครับ นะก็ นะ นี่ก็จะมี นะ ข้อความนะครับนะหลวงปู่หมุนทิตตสีโล หรือนามสกุลเดิมท่านศรีสงครามนะครับอมตะเถระ5แผ่นดินแห่งวัดบ้านจาน วาจาสิทธิ์ของหลวงปู่หมุนที่กล่าวไว้ก่อนละสังขารนะครับซึ่งลูกศิษย์และชาวบ้านต่างจดจำไว้ติดหูก็คือของของฉันสร้างเองกับมือ ใครมีไว้บูชาจะหมุนโชคหมุนลาภทำมาค้าขึ้นไม่มีวันจนประกอบ สัมมาอาชีพใดก็จะเจริญรุ่งเรืองเจริญ ลาภยศสรรเสริญและมีชื่อเสียงหอมขจรกระจายขอให้เป็นคนดีคิดดีทำดีละ เว้นชั่ว คุณพระจะรักษาเทวดาจะคุ้มครองแม้ว่าฉันจะตายไปของของฉันจะขลังกว่านี้อีกหลายๆเท่าน้ำลายไอปากลมปานที่บรรจุลงไปด้วยพลังจิตอันเข้มขลังของฉันย่อมเป็นหนึ่งบ่อเป็นสองครบเครื่องเป็นองค์พระ
ครับหลังจากที่ นะครับพระเดชพระคุณคณะสงฆ์มาติกาบังสุกุลเสร็จแล้ว
ทั้งดีทั้ง นอก ดีทั้งในฝากไว้ในแผ่นดินให้ลือชื่อ
นะครับลำดับต่อไปก็ จะเป็นการ
เรื่องนามลือเรื่องถึงเมืองแมนฮะ
ทอดผ้าไตรบังสุกุล นะครับก็จะเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติ10 ท่าน นะครับเป็นตัวแทนของท่านผู้ที่มาร่วมงานในวันนี้
นะก็ งานบำเพ็ญกุศลการทำบุญครบ 22 ปีวันละสังขารหลวงปู่หมุนทิตตสีโล
ท่านแรกเรียนเชิญ ท่านนายอำเภอพระรารมท่านนพนันบุญคล้าย
นะครับ
ท่านที่สองเรียนเชิญ ท่านนายกเจ้ายิ่งใส่สี
นี่ฮะตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับที่
ท่านที่สาม นะครับท่านกำนันพลศรียาท่านที่สี่
นะจะมีคนมากราบไหว้ขอพรนะครับนะรูปเหมือนของท่านนะครับองค์ใหญ่
ท่าน คุณพ่อท่านถือกัน
นะจุดนี้ฮะ
ท่าน
นะครับ
ที่ห้า ท่าน รองอาจารย์ปริญญาอดีตรองผู้ว่าการบริหารอำเภอปริญญาท่านที่หกท่านผู้ยอดยินชายท่านที่เจ็ดท่านผู้เดชเจริญใจศรี ท่านที่แปดคุณแม่หลวงทองอุดมท่านที่เก้า คุณแม่ ของทองอุดมท่านที่10นะครับ คุณที่สงฆ์ทองอุดม